วันนี้ ช่องคิมิโนโตะ ขอเสนอ โมเมนต์ด้อมปอนด์ภูวินทร์
บ้างของปอนด์ภูวินทร์
ครับผมสำหรับผมกับน้องภูวินนะมันก็มีซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับผมก็
ค่ะ
อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างหนักสำหรับพวกเรามากถือว่าพลิกบทบาทเลย
อืม
ครับผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันและเข้มข้นมากๆเลยครับ
ค่ะ
เป็น
นี่
ครับ
เรื่องที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยครับผม
ครับผมก็เหมือนกับการพลิกบทจากนักศึกษาแพทย์เป็นบอดี้การ์ดเนาะใช่แต่ว่าความคลั่งรักเขาก็น่าจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ
ครับใช่ อ
เนอะ
ืมข้างรักในตัวละครหรือข้างรักในคนเล่นครับ
เยอะ
เขาคุยอะไรกันน่ะ
ให้วันหนึ่งครับคลั่งรักคนนี้ครับผม
ทำไม ทำไมเมื่อกี้ เมื่อกี้
เอ๋อะไรนะขออีกที
วันหนึ่งครับคลั่งรักคนนี้ครับผม
ทำไม ทำไมเมื่อกี้
อ้อโอเคเข้าใจแล้วพ่อคนคลั่งรัก ดูโมเมนต์กันยาวๆเบยยะ
ปอนด์ภูวินครับ ปอนครับ
หลังจากที่งานจบก็มีให้กำลังใจกันด้วยอา ยังไม่จบแค่นั้นนะทุกคนยังมีคนคลั่งรักลงรูป